สวัสดีครับคุณทุนทุกท่านนะครับผมเกจวดจวดนะครับหีหมูครับผม หูหมีครับ <laughs> นี่อบไปก่อนนะครับผม เอ้ยจวดจวดจวด นี่ขนมจีนนะครับ
หืมไม่ใช่ น้ำยามันไม่ใช่
เอาน้ำยาเอาวะ <laughs> อ้าวเอ้ย เออนี่น้ำยานะ แล้วเนี่ยฮะ อันนี้เป็นอะไร
นี่นี่แล้วก็ข้าว
อันนี้ข้าว
แล้วก็ฉายไปนี่
เนี่ยอะไรอ่ะ
ไม่มีน้ำยา
<laughs>
มีมีอยู่
มีมียังมีอยู่ใช่ไหมโอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี อืม นี่น้ำยา นี่ขนมจีนนะ นี่สมุนไพรครับผม เอ้ยจวดจวดเลยฮะ อ่า มีน้ำยาแล้วก็ต้องมีขนมจีนของคู่กันนะ
ไปสิ
อืม มันไม่มันก็ดูเองครับผมเนี่ยมันสุดแล้วครับ <laughs> ที่สุดแห่งซอยก็มันนี่แหละ
ตามนั้นแหละพี่น้อง
ตามนั้นเลยพี่น้อง จะหอมไปด้วยกันนะครับ ผมตอนนี้ อืมใครก็ได้มาเลยครับ ติ๊กจะให้หอมครับ
กำลัง
เนี่ย โอ้มือฉมังครับ มือวางอันดับหนึ่งฮะ
ซอยพี่สิเขากำลัง
ซอยซอยซอย
แล้วพี่เดี๋ยวไปให้เขาเห็นเยอะ
เนี่ย เมื่อก่อนทำอะไรกินเนี่ย
ครับผม ซอยอย่างเดียวครับง่ายๆรุ่น
ว่าง ว่างว่างซอยครับผม เคี้ยวไม่ได้เลยเรา อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ใบเตย
ใบเตยอาสยาม หรือกันเตรสนะครับ
เป็นเตรส
เตสคืออะไรครับกันเตส
กันเตรสคืออะไรวะ จิ้งรีดจิ้งรีดนะพี่น้อง โอ้ ภาษาอีสานมันใต้นะคือกันเตรสนะฮะ
อีสานใต้ครับทำไม
ทำไมเขากล่าวครับ ชั้นห้าไม่ได้นะครับผม อืมเดือด
พี่พรแกกล้องสวยกว่า
นอนอนอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เนี่ย ครับ
มันยอดมาก
แบบ พี่ชัดนี่
ต้องลงทุ่งแล้วครับ
ขากินหางอยู่กลางทุ่งเลย บ้านทั้งอุดรทุ่งเลยเขาจะเอิ่นสักทาง
ใกล้จะได้แล้วหมอเลี้ยงแล้ว
ที่
น้ำบางโคกครับ
ต้องแช่อยู่ที่น้ำบางโคก
พี่ชัด พี่ชัด
ขึ้นนั่งอยู่
ไม่นิ่งเลยใช่ไหมครับ เลาะไปทั่วเนาะ เลาะไปทั่วนะ
อืม ไฟก็ลุกโดดนะครับผม เนี่ย กินแล้วก็โดด
แม่ไปไหนครับเหลือแต่ลูกเหรอ
ใช่
ให้ลูกโดด
ไปไหน
<laughs>
อะไรพี่
แม่ไม่อยู่ครับเหลือแต่ลูก
ไอ้เดี๋ยว
โอ้จวดด้วยครับผม
หอมหนูนะครับ
อืม หอมหมู
หมู
โอ้ย มีแต่สมุนไพรด้วยเนี่ย
นี่แหละ
ผมครับผมครั้งแล้ว
ครับเนี่ย
คม <laughs> คมขนาด
นี่พ่อครัวครับนี่พ่อครัว
ฮะ ผมพอเราบอกเอาออกดิ
อืม
เนี่ย
ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่พอดีแล้วเหรอน้ำไหม
กะเพราอยู่ไหนล่ะเอากะเพราไหม
อันนี้เนาะ
อืม
เบิร์ดป่ะพี่เบิร์ดแล้วเนาะ
เบิดเบิดเบิด
เบิร์ดโอ้ อืม นี่ละ
โอ้ยแขนวะ ใส่น้ำกับเราแขนไหม
คัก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  ใส่น้ำอยู่พ่อครัวสดนะครับผม ชวด อืมจังไดครับผม
แซ่บเหรอครับ
แซ่บนะครับผมเอ
ผมไม่ใช่พ่อครัวแต่ว่า
้ย ดูพ่อครัวครับ อืมนี่นี่นี่มือหั่นมือหั่น
พอได้ครับ
พอพอได้ใช่ไหม
ใช่ ไปวัดไปวาได้นะ ไม่มีเมียครับ
ไปวัดได้ใช่ไหมวัดไหนไม่รู้ฮะ
วัดมหาจุฬา
เหล้ากิน
ครับผม
อืม <laughs> อ้าว
รู้ไหมวัดไหน